อันยองสวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งป้ายยา ขอเสนอ วินเทอร์ น้องหนาว ไอดอลเสียงดี แห่งวง aespa เรื่องราวน่าสนใจของเธอจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม aespa ได้ปล่อยซิงเกิลเพลง Dream Come True ซึ่งเป็นซิงเกิลรีเมคของ S E S อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ วินเทอร์ เธอมีชื่อจริงว่า คิม มินจอง โดยชื่อของเธอคำว่ามินจอง ในตัวอักษรจีน มิน มีความหมายว่า อ่อนโยน และคำว่าจอง แปลว่า ส่องแสง เปล่งประกาย เธอเกิดวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันหนึ่ง หรือก็คือ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง โดยเกิดที่เมืองปูซาน เกาหลีใต้ จบการศึกษาจากโรงเรียนประถมและมัธยมต้น ยังซาน ซัมซุง ก่อนที่เธอจะสอบเทียบวุฒิ จี อี ดี ในระดับชั้นมัธยมปลาย แม้ว่าเธอมีความตั้งใจอยากจะเป็นนักแสดง แต่ความฝันในวัยเด็กของเธอคือ การเป็นนักร้องหรือเป็นทหาร เพราะว่าคนในครอบครัวรับราชการทหาร แต่ว่าเธอก็ชอบที่จะร้องเพลงและเต้น เธอตัดสินใจที่จะเป็นไอดอล นอกจากนี้ในช่วงมัธยม เธอยังเคยเป็นรองประธานนักเรียน รวมถึงยังได้มีภาพถ่ายสมัยเด็กในสมัยก่อนเดบิวต์ของวินเทอร์ได้ถูกเปิดเผยออกมา โดยเพื่อนร่วมชั้นสมัยมัธยมต้นของเธอที่ได้ออกมาแชร์เรื่องราวของวินเทอร์ในสมัยที่เรียนว่าเธอเป็นคนที่สวยอยู่แล้ว แม้ว่าจะไม่ได้แต่งหน้า นิสัยของเธอนั้นอ่อนโยน และเธอมีดวงตาที่สวยงาม รวมถึงได้บอกอีกด้วยว่าวินเทอร์เป็นคนที่ขี้อาย ใจดี และสดใสร่าเริง เธอขี้อายและขี้กลัวเป็นบางครั้ง แต่ว่าเธอเป็นคนที่ดีมากๆ และสดใสร่าเริงมากๆ เมื่อเธอได้อยู่กับเพื่อนสนิทของเธอ เธอร้องเพลงและเต้นเก่ง ดังนั้นฉันจึงรู้ว่าสักวันเธอจะทำมันสำเร็จค่ะ ในช่วงปี สองพันสิบหก เธอก็รับการทาบทามเข้าเป็นเด็กฝึก โดยเธอได้เปิดเผยว่าในตอนแรกมันดูน่าสงสัยมาก เพราะพวกเขาไม่ได้บอกเธอว่ามาจากบริษัทไหน ซึ่งหลังจากนั้นมินจองก็ได้ลาออกจากโรงเรียนกระทันหัน ก่อนจะเข้าเป็นเด็กฝึกของค่าย เอส เอ็ม Entertainment ในฐานะ Hidden Trainee และในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบ เอส เอ็ม ก็ได้ประกาศถึงการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในรอบ หก ปี นับตั้งแต่เดบิวต์ Red Velvet ไปในปี สองพันสิบสี่ และเป็นการเดบิวต์วงใหม่ของค่ายต่อจาก เอ็น ซี ที ในปี สองพันสิบหก โดยใช้ชื่อวงว่า aespa โดยที่มาของชื่อวงมาจากคำว่า I หรือ เอ อี ที่หมายถึง Avatar X Experience และ Aspect สื่อถึงการเผชิญหน้ากับโลกใบใหม่ผ่านอวตาร ซึ่งเป็นตัวตนอีกด้านหนึ่งของพวกเธอ และนั่นก็หมายความว่าสมาชิกแต่ละคนจะมี I aespa เป็นของตัวเองอีกด้วย หลังจากเป็นเด็กฝึกได้ราว สี่ ปี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบ มินจองได้ถูกเปิดตัวเป็นคนแรก โดยมาในลุคผมบลอนด์ดัดเล็กน้อย พร้อมกับ stage name ในชื่อ วินเทอร์ ซึ่งต่อมา aespa ก็ได้ปล่อยวิดีโอ Sing Winter ที่เราจะได้เห็นความสามารถพิเศษของเธอ นั่นก็คือทักษะการใช้ดาบ และสมาชิกอีก สาม คนประกอบไปด้วย คาริน่า หนิงหนิง และจีเซล aespa ได้เดบิวต์เป็นทางการโดยการปล่อยซิงเกิลแรก Black Mamba วินเทอร์ได้เปิดตัวพร้อมกับเสียงร้องสุดปังที่เป็นเอกลักษณ์นุ่มนวลแต่ทรงพลัง และได้ร้องในท่อนซึ่งได้รับเครดิตว่าเป็นท่อนไฮไลท์ของเพลงอีกด้วย
에스파는 나야 둘이 될 순 없어. Monochrome to colors.
หลายคนอาจจะคิดว่าเธอมีตำแหน่ง Lead Vocal หรือ Main Vocal แต่สมาชิกทั้งสี่คนไม่มีตำแหน่งที่ตายตัว โดยพวกเธอสามารถสลับตำแหน่งในการแสดงทั้งร้อง เล่น เต้น แรป เรียกได้ว่าเป็น All Rounder จริงๆ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ aespa ก็ได้ประกาศชื่อแฟนดอมว่า Mine ที่มีความหมายว่าเพื่อนที่มีค่าที่สุด ซึ่งหมายถึงบรรดาแฟนๆ นั่นเอง aespa ก็ได้ปล่อย Debut Stage ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ก่อนจะได้แสดงครั้งแรกในรายการเพลงผ่านรายการ Music Bank ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน และเพลง Black Mamba ยังได้ติดอันดับหนึ่งในชาร์ตเพลงที่ใหญ่ที่สุดของจีนอย่าง คิว คิว Music เป็นเวลากว่า สาม สัปดาห์ติดต่อกัน ก่อนที่จะได้คว้ารางวัลเป็นครั้งแรกในรายการเพลง Inkigayo ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อมาในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด aespa ก็ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ Forever ซึ่งเป็นซิงเกิลที่รีเมคใหม่จากเพลงของยูยองจิน
Forever 예쁜 것만 주고 싶어.
เพลงนี้เป็นเพลงบัลลาดจังหวะกลาง พร้อมกับเสียงกีตาร์สุดอะคูสติก และเนื้อเพลงที่อบอุ่น เกี่ยวกับคำสัญญาที่จะมีให้คนรักตลอดไป
늘 지금처럼.
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด aespa ก็ได้ปล่อยวิดีโอตัวใหม่ Episode วัน Black Mamba เอส เอ็ม ซี ยู ที่เป็นเรื่องราวของสมาชิก aespa ทั้ง สี่ คน ที่มีคาแรคเตอร์เฉพาะตัว และทำการเชื่อมต่อกับสมาชิกไอ ในการเปิดประตูจากโลกธรรมดา สู่โลกของควางย่า เพื่อจะตามหาตัวร้ายตัวการที่ขัดขวางการเชื่อมต่อของพวกเธอและไอ ดูเป็นหนังสั้นเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว โปรดักชั่นจัดเต็มแบบสุดๆและวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด aespa ก็ได้ comeback อีกครั้งในซิงเกิลที่ สาม พวกเธอ Next Level ซึ่งเป็นเพลงที่ได้ซื้อลิขสิทธิ์จากเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious Hobbs and Shaw
상상도 못한 blackout 유혹은 깊고 진 I'm on the next level 저 너머의 문을 열어 next level 널
วินเทอร์ได้กลับมาพร้อมกับลุคปล่อยผมสีบลอนด์และได้โชว์พลังเสียงสุดทรงพลัง
Come on, show me the way to KOSMO yeah yeah Black Mamba가 만들어낸 환각. I'm on the next level 저 너머의 문을 열어 next Level.
Next Level ยังกลายเป็นเพลงของวงเกิร์ลกรุ๊ปที่สร้างสถิติติดชาร์ตเพลง Top สิบ Flow Chart นานที่สุดตลอดกาล ทำลายสถิติของ Oh My Girl ในเพลง Dolphin และยังเป็นอีกหนึ่งเพลงของวงที่ยอดวิวเกิน หนึ่งร้อย ล้านวิว โดยใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบสอง วัน แปด ชั่วโมง กับอีก สามสิบ นาที เพลงนี้ยังติดหูมากๆ ถึงขนาดที่ถูกแบนจากเหล่าผู้สอบ ในระหว่างการสอบระดับชาติที่เกาหลี เพื่อแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัย เพราะมีท่อนดนตรีจังหวะที่ฝังหู ร้องวนกันอยู่ในหัวเลยทีเดียว ในการคัมแบ็กรอบนี้ aespa ได้โปรโมทมากขึ้น และได้ไปออกรายการวาไรตี้ต่างๆ เช่นรายการ Knowing Bros ที่วินเทอร์ได้โชว์เสียงร้องสุดเพราะ
바람을 타고 날아오르는 새들은 걱정 없이 받아준 순간부터 랄라라릴라.
aespa ได้เซ็นสัญญากับ Creative Artists Agency สำหรับการทำกิจกรรมในประเทศอเมริกาอีกด้วย นอกจากผลงานเพลงแล้ว aespa ยังมีงานเข้ารัวๆ ไม่ว่าจะเป็น brand ambassador ให้กับ Givenchy โดยถือเป็นศิลปิน K-pop วงแรกที่ได้เป็น brand ambassador ให้ด้วย พรีเซนเตอร์ของ Clio Cosmetics พรีเซนเตอร์ของ เค บี Kookmin Bank โดยได้ร่วมกับสมาชิก aespa เป็นพรีเซนเตอร์ของแอปชำระเงิน Lift M และในวันที่ สาม ตุลาคม aespa ได้ไปโชว์บนเวที Wild Rift SEA Championship โดยได้แสดงเปิดในรอบชิงชนะเลิศของหนึ่งในเวทีการแข่งขันเกมที่ใหญ่ที่สุด ก่อนที่วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด aespa จะคัมแบ็กโดยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรก Savage ซึ่งประกอบด้วย หก เพลง นำโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน
Oh my gosh, don't you know I'm a savage? I'm a killer, 널 깰 Get me, get me now, get me, get me now. 지금 나를 잡아 아님 난 더 savage. Up in the glass, 난 널 싶은데 너무 끔찍한 기대. 그런 환각들은 나를 가둬놔. I'm a savage, 널 짓밟아줄게.
พร้อมกับได้มีโชว์เคสในวันเดียวกัน Savage ยังทำยอดขายได้เกินกว่า สองแสน ชุดใน สอง วันหลังจากได้ปล่อยออกมา ทำให้กลายเป็นอัลบั้มเดบิวต์ของเกิร์ลกรุ๊ปที่มียอดขายมากที่สุด ก่อนที่ สิบห้า วันหลังจากนั้นจะได้มีการเปิดเผยว่า Savage ได้ทำยอดขายเกินกว่า ห้าแสน ชุด และอัลบั้มนี้ยังเข้าสู่ชาร์ต Billboard สองร้อย โดยขึ้นมาถึงอันดับที่ ยี่สิบ กลายเป็นอันดับที่สูงสุดของเกิร์ลกรุ๊ปที่สามารถทำได้ เอ็ม วี เพลง Savage ยังเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ครบ หนึ่งร้อย ล้านวิว โดยใช้เวลาไปประมาณ สิบเจ็ด วัน สิบเก้า ชั่วโมง กับอีก สามสิบ นาที ทำลายสถิติเดิมของเพลง Next Level aespa ได้แสดงในงาน สองพันยี่สิบเอ็ด ยู เอ็น Day Concert ร่วมกับวง ออเคสตรา โกยาง ฟิลฮาร์โมนิก โดยพวกเธอยังได้โปรโมทที่อเมริกาด้วย โดยแสดงผ่านรายการ Nick Cannon Show รายการ The Kelly Clarkson Show รายการของ Rolling Stone และได้เข้าร่วมงาน Macy's Thanksgiving Day Parade งานเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา ซึ่งถูกจัดขึ้นทุกปีโดยห้างสรรพสินค้าชื่อดัง Macy's รวมถึงได้ออกรายการ The Daily Show ต่อมาวันที่ สอง ธันวาคม aespa ยังได้เข้าร่วมงาน Asia Artist Awards หรือ เอ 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 สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับได้คว้ารางวัลแดซัง Stage of the Year และรางวัล Hot Trend ก่อนที่ในวันที่ ห้า ธันวาคม ยังได้เข้าร่วมงาน Melon Music Awards หรือ เอ็ม เอ็ม เอ สองพันยี่สิบเอ็ด โดย aespa ก็ได้คว้ารางวัลแดซัง Record of the Year รางวัล New Artist of the Year และ Best Group Female มาครองได้อีกด้วย ก่อนที่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม aespa ได้เข้าร่วมงาน มาม่า สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมทั้งได้มีstage show เพลง Next Level และ Savage โดย aespa สามารถคว้ารางวัล Rookies of the Year และรางวัลแดซัง TikTok Song of the Year พร้อมทั้งรางวัล Best Dance Performance Group จากเพลง Next Level รวมถึงรางวัล Best New Female Artist อีกด้วย ก่อนที่ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม aespa ได้เข้าร่วมงาน สองพันยี่สิบเอ็ด เค บี เอส กาโย แดชุกเจ และแสดงเพลงร่วมกับสมาชิก K-pop วงอื่นๆ ในเพลง All for You ก่อนที่ได้แสดงเพลง Next Level และ Savage
Oh my gosh, don't you know I'm a savage?
เรื่องที่มึงรู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของวินเทอร์ แม้ว่าเธอจะดูตัวเล็ก แต่เธอมีความสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เธอมีลักยิ้มที่แก้มซ้าย แม้ว่าเธอจะชื่อวินเทอร์ แต่ฤดูที่เธอชื่นชอบคือ ฤดูใบไม้ร่วง สัญลักษณ์ประจำตัวของเธอคือ ดวงดาว Official Animal Siberian Husky เลขประจำตัว สี่สิบสี่ ความสามารถพิเศษของเธอ เช่น การเลียนเสียง แอปพลิเคชัน KakaoTalk
까똑. 멧돼지 왔다요. 멧돼지 왔다요.
วินเทอร์สามารถเล่น recorder ได้ และวินเทอร์ยังสามารถเตาะลิ้นได้เสียงดังมากๆ
정도면 합격 아니야?에리 언 니 가 이렇 게 하는데 사투리는 에리 언니가 내 양산 사람이다.
วินเทอร์ตอนใช้สำเนียงท้องถิ่น ก็น่ารักมากๆ
같은 갱상도 아이가. 갱상도 아이가.
เธอยังหมุนข้อมือได้ สามร้อยหกสิบ องศา และยังพลิกข้อมือไปมาได้อีกด้วย
마지막 거 어떻게 한 거야? 윈터야, 봐봐.
너무 압도적으로 잘해가지고 뭐라 할 말이 없어.
แฟนๆ หลายคนบอกว่าเธอหน้าคล้ายกับแทยอน Girls' Generation และเมลอนปังจากเรื่องอันปังแมน
메론빵?
รียูจิน อิจียังได้เรียกชื่อเล่นของวินเทอร์ว่าโทชิโออีกด้วย เธอชอบใส่เสื้อลายสกอตมากๆ ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด aespa ได้ปล่อยซิงเกิล Dream Come True ซิงเกิลรีเมคของ S E S ซึ่งได้ปล่อยในช่องซึ่งได้ปล่อยในช่องทางของ เอส เอ็ม Station อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันด้วยนะครับ
Do you wanna upside down? You make it feel our dreams come true. My dreams come 나를 지켜줄 거야. 아껴왔던 작은 내 맘을 알겠죠.
นอกจากนี้ยังมีคอนเทนต์ YouTube Original Remasterpiece ที่ได้เผยเบื้องหลังการรีเมคเพลง Dream Come True โดยเป็นการทำงานร่วมกันของโบอาและ aespa ซึ่งจะปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ เวลา สามทุ่ม ตามเวลาประเทศไทย ทางช่อง YouTube เอส เอ็ม Town ซึ่งเจ้าของเพลงต้นฉบับอย่าง Bada เอส อี เอส ก็ได้ปรากฏตัวในคอนเทนต์นี้เช่นกัน รอติดตามดูกันได้เลย และล่าสุด เอส เอ็ม ยังได้มีโปรเจกต์ เอส เอ็ม Town สองพันยี่สิบสอง เอส เอ็ม ซี ยู Express ที่ได้จัดคอนเสิร์ตออนไลน์ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ก็ได้ออกอัลบั้มพิเศษฤดูหนาวของ เอส เอ็ม ในรอบ สิบ ปีอีกด้วย คอนเสิร์ตครั้งนี้ยังเปิดให้แฟนๆทั่วโลกได้ชมฟรี ผ่านช่องทางออนไลน์ ทั้งทาง Beyond Live YouTube และ แอล จี U Plus Idol Live ซึ่งรายชื่อศิลปินที่ได้เปิดเผยออกมาแล้วว่าจะขึ้นแสดงในครั้งนี้ก็คือ คังตะ โบอา ตงบังชิงกิ ซูเปอร์จูเนียร์ Girls' Generation โอ จี จี SHINee เอ็กโซ Red Velvet เอ็น ซี ที aespa และรวมถึงดีเจต่างๆ ที่จะมาร่วมสร้างสีสันในงาน รอติดตามดูได้เลย ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสอง เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของน้องหนาววินเทอร์ aespa นี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของเธอเท่านั้น ใครชอบอะไรตัวเธอกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเรา กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง
그대라는 시간 넌 떠오를 때마다.